โยมปิดปิด อยู่กี่คนเนี่ย
คนเดียวครับ
ตามองเห็นดู
ตามองเห็นครับ
แล้วทำอะไร
เนี่ยเก็บของเก่าขายครับ
ฮะ
เก็บของเก่าขาย
นี่บ้านโยม
ครับ
เช่าเขาอยู่
เช่าครับ
แล้วเก็บของเก่าแล้วแล้วไปไง
ขายครับ
แล้วขาเขอดีอยู่มั้ย
ไม่ดีครับ
ไหนลองเดินให้ดูดิเก็บของขายไง เก็บของเก่าขาย เอาแล้ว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 สมมติว่าเวลาเจอเก็บยังไงแล้วเวลาเจอ
เคลียร์เคลียร์มาแล้ว ก้มเก็บครับ
เคลียร์มาแล้วถึงก้มเก็บ
ครับ
แล้วอาชีพอื่นมีไหม
ไม่มีเลยครับ
แล้ววันละกี่บาทที่ทำ
ไม่รู้เขาให้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ
เก็บทุกวันไหม
ไม่ทุกวันนะ บางวันเขาเก็บมาให้ผม
แล้ว นี่คือบ้านเหรอ
ครับ บ้านมันมันรกไม่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะ
เช่าเดือนเท่าไหร่บ้าน
พันหนึ่งครับ
พันหนึ่ง
ครับ
แล้วแล้วเรามีค่าใช้จ่ายเอามาจากไหน
ค่าใช้จ่ายแค่ เงินเงินคนแก่ครับ
คนแก่
ครับ
แล้วแล้วคนพิการได้ไหม
ไม่ได้ครับ
คนคนแก่ได้เท่าไหร่
หกร้อยครับ
หกร้อย
ครับ
แล้วนอกนี้ต้องไปเก็บ เก็บของเอง
ครับ
อ่ะมานั่งนี้ได้ไหมนั่งนั่งไหวไหมหรือไม่ไหว
นั่งไม่ได้นั่งนั่ง
ไม่ไม่ได้ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งนี่ปั๊บมันจะลุกลำบาก
ล้ม ไม่เป็นไร เอาเอา
ลุกแล้วหัวทิ่มเลย
เอาเอาไว้ เตี้ยเตี้ยกว่า
ได้ครับ
เอาเอาเอา นี่นี่ได้ไหมอย่างนี้
ไม่ดีกว่านี่กระลุกมันก็เหมือนกันเนี่ย
เอาออกไปเอาออกไป
ลุกปั๊บหัวทิ่มไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว แล้วครอบครัวโยม
ไม่มีเลยครับ ตัวคนเดียว
ไม่เคยมีลูกเมีย
ไม่มี
อยู่คนเดียว
ครับ
ได้หกร้อย
ครับ
ค่าเช่าบ้านพันหนึ่ง
ครับ
และที่ ที่ขาดไปคือต้อง มีคนมาให้หรือหรือหาเองหรือหรือใครส่งเรียน
หาเองครับ
ไม่ไม่มีคนส่งจริงเหรอ
มีกันนาเขาส่งให้ผม
เดือนเท่าไหร่
เดือนละพันค่าห้องครับ
อ๋อ มีคนออกค่าห้องให้
ครับ
แล้วก็ นอกนี้ก็ หกร้อยประหยัดเอาเอง
ครับ
กับหากินเอง
ครับ
ถามจริงมีเงินเท่าไหร่
ตอนนี้ไม่มีเลยครับ
ฮะ
ตอนนี้ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะ
ครับ
แล้วหุงข้าวเองอยู่นะ
ผมแค่บางวันก็ตอนเช้าไปนั่งหน้าบ้านเลยพระก็ให้
อ๋อ
ทุกวันนี้ผมกินพระเขาให้กินน่ะ
อ๋อ พระท่านเมตตา รับบาตรมาก็มาแบ่งปันกัน
ครับ
แล้วได้สวดมนต์อะไรไหม
สวดมนต์เหรอ
อืมไม่โหกินข้าวพระทุกวันสวดมนต์ยังไม่เป็น
ไม่ ครับ ไม่เป็น
หนังสืออ่านได้ใช่ไหม
ไม่ออก
อ่านไม่ออกอีก
ครับ เขียนชื่อเป็นครับ
แล้วเขียนบนล่างเป็นไหม
บนล่างอ่ะ
บนกับล่างเป็นไหม บางคนเขียนชื่อไม่เป็นแต่เขียนบนได้ล่างได้
โอ้
อ๋อ
รู้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อรู้แล้วเหรอ
รู้แล้ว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 
<laughs>
รู้แล้วรู้แล้ว
อ่า อ๋อทีนี้จะทำไงดีเนาะ หกสิบกว่าแล้วเป็นมานานแค่ไหน
มาหลายปีแล้ว ตั้งผมออกทำหมู
ฮะ
ตั้งเอาผมออกจากทำหมูเป็น
ทำทำหมู
ครับ
เป็นยังไงเป็นถึงไปทำหมู
เมื่อก่อนนี้ผมทำหมูครับ
ฆ่าเองหรือว่าไปไปแล่เนื้ออย่างเดียว
ช่วยเขา
ช่วยแบบไหน
มัดขา
อ๋อแล้วขาเป็นไง
ขาแค่ปวดเลยครับ หลังขามันมาตาก็ตามมา
เชื่อไหม
เชื่อเชื่อ
เชื่อว่าผลที่เราเป็นอยู่เพราะ
นั่นแหละทำหมูมาก
อ๋อเพราะเคยไปเบียดเบียนเขา
ครับ
เชื่อเองหรือว่าใจมันรับรู้
เมื่อก่อนเนี่ยมันมันไม่รู้จะไปไหน ก็ลองเข้าไปทำดู
ไม่ ที่โยมว่าตรงนี้มันคือวิบากผลกรรมของโยมที่เป็นเพราะโยมไปมัดขาหมูไว้ใช่ไหม
ครับครับ
ที่ร่วมมือให้เขา
ครับแพง
แทง
ครับ
แล้วทีนี้ ใจโยมรู้เองว่านี่คือกรรม
ครับ
หรือว่าสภาพจำยอมว่านี่คือสิ่งที่เราทำ
มันตามมาครับ
นั่น
ครับ
คืออะไรใจรับรู้หรือว่าสภาพจำยอมว่ายอมรับ
รับรู้
ใจคิดว่ามันเกิดเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปนี่จะทำไหม
ไม่ทำหรอก เรามันไม่มีเงินเราก็ต้อง ทำ แล้วมีเงินเราไม่ทำหรอก
ต่อไปหัดพุทโธ
ครับพุทโธ
เนี่ยนั่งไหนก็พุทโธพุทโธ
ครับ
แล้วก็พอพุทโธได้ก่อนนอนก็แผ่เมตตาให้กับสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
ที่เราเคยเบียดเบียนกันมา
ครับ
และแผ่เมตตาให้กับตัวเองให้เป็นสุขเป็นสุข
ครับ
และให้พ่อให้แม่เราด้วย นะต่อไปหัดพุทโธ
ครับ
ยากไหมพุทโธ
พุทโธสังโฆวะ
อ่า ฮะ
พุทโธสังโฆเหรอ
พุทโธคำเดียวพอพุทโธ
อ๋อพุทโธ
หัดกำหนด
ครับครับ
อย่างน้อยถึงถึงไม่ได้รู้อะไรมากก็ยังมี สมาธิจิตในระดับ
ครับ
องค์ภาวนาว่าให้เรามีสำรวมอยู่ที่ใจว่าพุทโธ เนี่ยนั่งตรงนี้ก็พุทโธจากนี้ไปจนตายก็พุทโธ
ครับ
ทำ ทำไว้จะได้มีบุญติดตัว
ครับ
โอ้อยากอยากเห็นจังเลยว่าเขาไปเก็บขยะยังไงวิธีเก็บเดี๋ยวนะ
ดีเลยครับ
เดี๋ยวจะมาลองดูนะ
อันนี้ก็ให้กล่องกระป๋องนี้ก็ให้ครับ
เออเอาอย่างนี้นะ โยมดูสมมติว่านี่ขยะ อ่าโยมไปเก็บขยะสมมติเวลาที่โยมไปเก็บนะเก็บยังไงอยากเห็นวิธีโยม
ขึ้นมาก็ใจ
อย่างนี้เหรอต้องเขี่ยมาก่อนถึงเก็บ
ครับ เนี่ยครับอย่างนั้น
แล้วเคยล้มไหม
โอ้ประจำเลยครับ
เหรอ
ตอนนี้เตะหินหน่อยเดียวไอ้ไอ้อย่างเงี้ย มันถามเตะหน่อยไปเลย
ล้มเลยเหรอ
ล้มเลย
แล้วแล้วทำไงทีนี้
ลุกให้เขาก็มาจับบอกลุกก่อนให้ลุก คนเดียว คนมาจับดึงมือก็แขนกันปวด
อืม น้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ตอนนี้เหรอ
ข้าวกินให้น้อยหน่อยสิ
ครับ
นะ กินข้าวน้อยหน่อย กินให้อิ่มแต่ว่าข้าวลดลงเพราะว่ามันแป้งน้ำตาลเพิ่มทุกวันทุกวัน ต่อไปต้องหัดกำหนดอะไรนะ ต้องกำหนดอะไรจิต
พุทโธ
พุทโธนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ไปสักสองหมื่นไป
พี่คะเมื่อกี้นี่ที่บอกมันตามมาคืออะไร
เดี๋ยวเตรียมเงินให้สองหมื่นด้วยนะ
หลวงพี่ให้อะไรผมเนี่ยหลวงเหมือน
ฮะ
หลวงพี่ให้อะไรผมเนี่ย
ให้เงินสองหมื่น
ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรให้หลวงพี่มาให้ผมได้ไง
ก็ใช้ว่าบุญสัมพันธ์แล้วกัน้
โอ ผมอยู่อย่างนี้ไม่ต้องมาให้ผมหรอกรู้ไหม
เหรอ
แต่คนอื่นก็ว่าโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเขาละขอหลวงพี่มัน ใช้เหรอเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ฮะผมไม่อยากเอา
เออแล้วโยมกินข้าวพระทุกวันทำไม
อ่าพระ ก็สงสารผม
อ่าแล้วนี่พระก็สงสารโยม โยมพูดอีกคำว่าเอาหรือไม่เอา
ไม่อยากเอาเกรงใจ
อ่าโอเค อ่าไม่เป็นไร งั้นก็หัดพุทโธไปนะเอาวิทยุไว้เครื่องหนึ่ง
ครับ อะไรอะ
ไว้เครื่อง
อะไรเลยครับ
ให้วิทยุเครื่องหนึ่งเอาไว้ฟัง
ไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาครับ
เอาสาธุเอาแค่นี้แล้วไม่ไม่ข้าวก็ไม่ต้องให้เพราะเพราะว่าพระพระบิณฑบาตอยู่แล้วเอาสาธุนะเอาไปแค่นี้